สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ โหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2565 นี้ครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 3 ดาวอังคารครับย้ายจากราศีพฤษภนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 3 เลข 4 ดาวพุธครับย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ 3 และย้ายต่อจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยในวันที่ 23 เลข 9 พระเกตครับย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 4 เลข 1 ดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 18 และสุดท้ายเลข 6 ดาวศุกร์ครับย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 21 ตุลาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ ภาพรวมการงานของชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับไม่ค่อยดีครับนะการงานต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าที่ควร แต่พอถึงช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆขยับดีขึ้นครับการเจรจาติดต่อธุรกิจการค้าดีขึ้นสำเร็จมากขึ้น แล้วก็มีเกณฑ์ถูกชักชวนทาบทามให้ไปร่วมงานหรือทำงานร่วมกันกับผู้อื่นก็ได้นะครับพูดง่ายๆว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะเนื้อหอมมากเลยนะในเรื่องของการงานนะเนื้อหอมมากเลยในเรื่องของการงานนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินจากหลายทางด้วยนะครับแต่ในช่วงปลายเดือนต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงนะใครที่รับปากตกปากรับคำกับเราไว้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายได้ มีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลื่อนออกไปครับนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ ทรัพย์สินของมีค่าเสียหายหรือสูญหายก็ได้ในช่วงปลายเดือนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี ส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่ 13 ถึง 17 20 ถึง 27 นะครับส่วนทิศที่ดีมี 2 ทิศครับก็คือทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือนะครับบุคคลที่นำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่เพื่อนฝูงพี่น้องลูกน้องทีมงานนะครับนะผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าก็ได้นะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับนะรักกันดีมีความสุขครับแต่อาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันบ้างนะครับเกี่ยวเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าหากเราทำผิดนะเนาะถ้าเกิดเราทำผิดนะครับก็ยิ้มหวานๆครับยิ้มหวานๆแล้วก็ขอโทษไปครับแล้วทุกอย่างก็จะจบเอง <laughs> จบง่ายนะยิ้มหวานๆขอโทษไปครับนะง่ายๆง่ายๆนะครับ ส่วนคนโสดนะคนโสดความรักก็ในเดือนนี้นะครับดูอาจจะยังไม่ค่อยสู้ดีครับความรักดูไม่ค่อยแน่นอนชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับจะใช่ก็เหมือนกับไม่ใช่นะยังอึมครึมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็รักษาระยะไว้ก่อนนะครับดูกันไปก่อนนะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆกันไปก่อนครับในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะในเดือนตุลาคม 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ